ก็มาถึงแล้วนะครับบ้านเสือหมอบในตำนานนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยกว่าจะเจอนี่ก็ เหงื่อแตกไปพอสมควรเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่า อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเจ้าเสือหมอบวินเทจหรือว่าเจ้าจักรยานที่ประกอบด้วยมือเนี่ยมีเพียงที่เดียวนะครับในเมืองไทยและที่นี่ครับก็เป็นสำนักสอนประกอบจักรยานวินเทจด้วยมือครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันครับว่าจักรยานเสือหมอบวินเทจเนี่ยมันคืออะไรแล้วการเรียนการสอนเนี่ยจะเป็นแบบไหนแล้วจักรยานที่ประกอบด้วยมือเนี่ยจะทรงคุณค่าขนาดไหนครับ คำว่าเสือหมอบเนี่ยเราได้ยินกันจนชินหูไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่าเสือหมอบเนี่ยครับมันมีความเป็นมายังไงอะครับ
อ่ามันมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้าธรรมดา
ตั้งแต่สมัยรห้า
ใช่ที่เลือกเข้ามาคันแรกๆจักรยานแล้วก็จะขี่แบบนี้
ครับ อืม
แต่พอหลังๆสงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ยก็จะมีการสั่งรถ ที่รูปแฮนด์มันแบบแบบแปลกๆเข้ามา
ครับ
ก็แฮนด์มันจะงุ้มลง
อืม
แล้วลักษณะการขี่มันก็ก้มลงไปขี่อย่างนี้
ครับ
มันลักษณะมันคล้ายเสือ
อ
เสือที่กำลังหมือบจะตะครุบเหยื่อ
ม อ๋อก็เลยเรียกเป็นที่มาของ
ครับเออคือชาวบ้านคนไทยสมัยนั้นก็ไม่รู้จะเรียกมันอะไรก็เรียกว่าไอ้พวกเสือหมอบ
ครับ ครับ เสือหมอบ
แล้วมันก็เป็นคำที่ติดมาเรื่อย
ครับ
แล้วพอมีจักรยาน mountain bike มาเขาเห็นว่านี่เป็นเสือหมอบพวกแข่งเนี่ยแต่ mountain bike มันจะเป็นแผ่นตรงๆแล้วก็จะขี่ใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ก็เลยตั้งเป็นว่า mountain bike เป็นเสือภูเขาอะจ้ะ
อ๋อ
ที่คุณลุงสุรชัยนะครับสามารถเล่าเรื่องราวของเสือหมอบวินเทจได้อย่างล้ำลึกขนาดนี้ครับก็เพราะว่าคุณลุงเนี่ยเคยเป็นนักปั่นทีมชาติมาก่อนครับ ซึ่งก็ผ่านสนามปั่นมาแล้วนะครับทั้งแบบ racing และแบบ track bike ครับ ถ้านับนับกันแล้วนะครับช่วงชีวิตนักปั่นมืออาชีพของคุณลุงเนี่ยก็นับได้มากกว่า สี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ และนั่นเองครับที่ทำให้คุณลุงผันตัวมาเป็นเจ้าสำนักตักกศิลาบ้านเสือหมอบจนถึงทุกวันนี้ครับ
คำว่าวินเทจหรือว่าจักรยานวินเทจเนี่ยมันดูยังไงครับ
ครับ เอ่อความเป็นวินเทจก็เป็นรถจักรยานจากรุ่นเก่าเนี่ยทรงมันจะไม่เหมือนกับรถปัจจุบันที่แข่งฮะ
ครับ ครับ อืม
เอ่อทรงเรื่องนี้ที่เป็นรูปทรงนี้ก็เรียกว่าทรงเอ่อ diamond frame ก็เป็นสามเหลี่ยม
อืมอย่างคันนี้สีดำใช่ไหมครับ
ใช่ทุกคันในนี้
ทุกคันเลย
ทรงเรียกว่าทรง diamond frame หมดครับจะเป็นสามเหลี่ยมหลังแล้วก็เป็นข้าเหลี่ยมเปลือกคางงูข้างหน้าครับ
ครับ
แล้วก็ระดับท่อเอ่อท่อบนเนี่ย
ครับ
มันก็จะขนานกับพื้น
อ๋อไอ้ท่อท่อตรงนี้นะ ครับอ๋อ
top tube ใช่ครับ เราวางปุ๊บในรถมันจะขนานกับพื้น
ครับ ก็คืออย่างรถรุ่นใหม่บางรุ่นก็อาจจะโค้งจะงอแล้วแต่ดีไซน์
มันก็ใช่ slope ลงใช่มันจะใช่จะ slope ลงมันจะ
ผมแล้วมีส่วนอื่นอีกไหมครับที่บ่งบอกว่ามันเป็นวินเทจ
เอ่อความมีข้อมีลักลักของมันพวกเนี้ย
ครับ อ๋อที่ต่อข้อต่อใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่มีข้อต่อเขาเรียกแล้ว
อ๋อ
L L U T ลัก แล้วก็เน้นด้วยว่ามันเป็นเหล็ก
อืมอ๋อต้องเป็นเหล็ก
เออนั่นแหละวินเทจใช่
วัสดุที่ทำก็คือจะเป็นเหล็ก
ใช่แล้วคือมันวินเทจจะนับเป็นวินเทจคือเอ่อสักเลยสิบปีไปแล้วใช่ไหมก็เรียกว่าเก่าเหมือนกันใช่ไหมเป็นประวัติศาสตร์แล้วเลยสิบปีไปแล้ว
ครับ ครับ อืมอืม
ก็จะมีตั้งแต่ถัดจากเหล็กมาก็เป็นอลูมิเนียม
อ๋อ
อ่าปีแปดศูนย์ เก้าศูนย์ก็มีอลูมิเนียมอลูเข้ามาอลูมิเนียมก็มาแล้วอ่ามันมีหลายเบอร์อลู
อลูที่เขาเรียกกันอลูอลู ครับ
อ่าแล้วก็ตอนหลังก็พัฒนาเป็นคาร์บอนขึ้นมาอีก
ครับ
บางคนก็เอาผสมแล้วก็จะมีจนถึงเอาเป็นเฟรมไทเทเนียมไทเทเนียมก็ใกล้ๆกับอลูมาใกล้ๆกันนะบางคนก็อยากจะให้มันทนทานก็ไปเอาเฟรม
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำความเข้าใจกับเสือหมอบวินเทจอย่างลึกซึ้งจากผู้รู้ตัวจริงไปแล้วครับแต่ความพิเศษของบ้านเสือหมอบยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับนอกจากจะเป็นสำนักประกอบจักรยานเสือหมอบทำมือแห่งเดียวในประเทศไทยแล้วที่นี่ครับก็ยังเป็นแหล่งผลิตนักประกอบจักรยานเสือหมอบอีกด้วยครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าถ้ำเสือถ้าจะเข้าไปเอาลูกเสือเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง
อืมอย่าคิด
ให้พ่อเสือนำนะครับ
อ่า
อ่าเข้ามาดูเลยเข้ามาดูเลยขออนุญาตนะครับลุง
<laughs> อ่าครับเคินเคิน
โอ้บรรยากาศภายในห้องนี้นะครับทุกอย่างก็จะเป็นวินเทจไปหมดห้องนี้ครับถ้าสำหรับการเรียนการสอนแล้วเอาไว้ใช้ทำอะไรอะครับ
วันแรกก็จะเรียนภาคทฤษฎีก็จะมีหลักสูตรในการสอนอยู่อย่างนี้
ครับ อ๋อตรงนี้โอ้ยมีเป็นหลักสูตรเลย
หลักสูตรการ อ่าหลักสูตรอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ อย่างอันนี้เป็นหลักสูตรที่คุณลุงคิดค้นเองเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่เป็นวิธีการ
ครับ
ที่เราจะทำที่เนี้ยต้องผ่านอะไรกันบ้าง
อืมก็คือเป็นหลักสูตร
ด้วยความเป็นจริง
หลักสูตรการสอนของที่นี่ครับเป็นหลักสูตรที่คุณลุงสุรชัยคิดขึ้นมาเองซึ่งเป็นหลักสูตรที่ร่างมาจากประสบการณ์จริงครับที่โลดแล่นบนท้องถนนนานนับ สี่สิบ ปีโดยเริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงการประกอบรถเป็นหนึ่งคันที่สมบูรณ์ครับ โดยหลักสูตรสำคัญก็จะแบ่งออกเป็นขั้นตอนคร่าวๆอย่างเช่นวิชางานช่างพื้นฐาน เช่นการเชื่อม เจียร์ วิชาการประกอบโครงเช่นการเชื่อมเฟรมเข้าด้วยกัน งานตะไบ เตรียมผิวทำสี จนถึงวิชาการดูแลรักษาชิ้นส่วนต่างๆและส่วนประกอบที่สำคัญที่ขาดไม่ได้อย่างเบรกและเกียร์ครับ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศห้องเรียนนะครับในการทำจักรยานเสือหมอบแต่ว่าถ้าภาพในห้องเรียนเนี่ยก็อาจจะมีกระดานดำนะครับแล้วก็นักเรียนก็จะถือแบบดินสอหรือปากกานะครับแต่ว่าที่นี่ครับแตกต่างออกไปก็จะมีอุปกรณ์อะไหล่จักรยานเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็นักเรียนก็จะถือแปรงถือที่เขาเรียกว่าอะไรออกเหล็กแบบนี้ครับแล้วก็จะมีใช้เฟรมจักรยานแทนที่จะจดเป็นสมุดจดนะครับ พี่เนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินมาจากออสเตรเลียนะครับเพื่อจะมาเรียนที่นี่เลยโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ มาเรียนกับลางานมาเลย
ลางานมาเลยนะครับ
ลางานอยากเรียนมาก
อันนี้พี่ทำอะไรเป็นอาชีพครับ
เอ่อทำตอนแรกเป็นเอ่อทำงานได้เป็นเกี่ยวกับไอทีครับตอน
ไอทีที่ออสเตรเลียใช่ไหมครับทำงานอยู่ที่นู่นเลย
ออสเตรเลีย ใช่
ยังไงพี่ทำไมจะต้องลางานมาเรียนที่เมืองไทยเลย
ก็ แต่ของไทยๆเราก็อยากเก็บไว้ให้มันแบบ
อืม
มัน เรียนมันนอกมันก็ดีแหละแต่มันคือแบบมันมีทฤษฎีทุกอย่างแต่ว่าทำในไทยก็สนุกดี
ครับ อืม ในไทยมันก็จะมีวิธีแบบแบบของเขาคุณอย่างคุณลุงเขาก็มีแบบ
เขาก็มีแบบของเขา คุณลุงเขาก็มีของเขาหมดเลย
คิดค้นตามหลักสูตรของเขาเนาะ นี่นะครับนักเรียนที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะคนไทยนะครับมีเรียกว่าเด็กนานาชาติดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขา Hello, how are you? How is going? Good, good. So where, where are you from?
Uh, Australia.
Australia. What would you uh, interest about the assembly the bike?
Yeah, um, I basically did a thesis in my uh, degree on bicycle frame design using different materials.
Oh yeah? Mm-hmm.
So basically based on that, yeah, I, I was keen to sort of get my hands dirty.
Ah. Okay.
Yeah.
So what do you do for for living?
Well, at the moment, I'm basically just freelancing as a designer, um, product design, interior design.
Mm-hmm, mm-hmm. What kind of designer? Like a material? What kind of materials?
Uh, product, product, uh, mainly product with product,
Mm-hmm.
um, and interior design.
Ah, like a product design.
Yeah.
So what do you uh, apply to the the this skill to your work?
Basically, a hands-on approach. I was I was a hairdresser for twenty-two years, so I've always used my hands.
Mm-hmm. Oh, oh, hair designer.
Yeah.
Oh, really?
So I've always used my hands, but the last six, uh, five years I've been
Uh-huh, uh-huh. Uh-huh.
study, so
Mm-hmm, mm-hmm.
it's it's good to get in, and
Oh yeah. So so how do you feel like between like uh, cutting hair and
I prefer this <laughs> any day of the week.
doing bike? Really? What? Why? Why?
Why? Because you can work you can work by yourself without having to too much interaction.
Yeah. Uh-huh. Uh, no customer complain about hair.
Yeah, yeah.
<laughs> Okay. Cool. All right. Thanks. Keep working.
เหตุที่ชาวต่างชาติกลุ่มนี้นะครับเลือกเรียนที่นี่ก็เป็นเพราะว่าหลักสูตรการสอนเกี่ยวกับการผลิตจักรยานของต่างประเทศนั้นมีค่าเล่าเรียนที่ค่อนข้างจะสูงมากครับและที่สำคัญผู้เรียนจะต้องมีพื้นฐานการเชื่อมมาก่อนถึงจะสามารถเข้าเรียนได้ครับ แต่สำหรับที่นี่นะครับไม่ต้องห่วงคุณลุงจะสอนตั้งแต่จับเครื่องมือหัดเชื่อมเลยล่ะครับ มาถึงตรงนี้ครับก็คงจะยืนยันได้ดีว่าบ้านเสือหมอบเป็นตักกศิลาหรือศูนย์กลางการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการประกอบเสือหมอบวินเทจซึ่งถ้าเปรียบเทียบนะครับก็เปรียบได้กับมหาวิทยาลัยเพียงแต่ว่าที่นี่ไม่มีปริญญาบัตรให้กับผู้สำเร็จการศึกษาครับแต่ผู้สำเร็จเคล็ดวิชาจากบ้านเสือหมอบแห่งนี้จะได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าครับที่เป็นจักรยานเสือหมอบวินเทจที่แต่ละคนได้ภาคเพียรประกอบและเฝ้าทนุถนอมปรับแต่งจนสามารถพาเสือหมอบวินเทจทำมือของตัวเองพุ่งทะยานออกไปโลดแล่นบนท้องถนนได้อย่างภาคภูมิใจครับ
อ่าเรียบร้อย
อ่าก็ต้องจับมือ จับมือแสดงความขอแสดงความยินดีด้วยครับที่จบสำเร็จการศึกษา
ครับ อันนี้คือสำเร็จการศึกษาเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแผนใบปริญญานะครับ
<laughs> อ่าใช่ จบ อ่าใช่ใช่นี่ถือว่าเอ่อถือว่าจบ
ครับผม ครับอันนี้พี่ใช้เวลาทั้งหมดกับจักรยานคันนี้กี่วันครับ
ประมาณสักสิบสี่สิบห้าวัน
สิบสี่สิบห้าวันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ เรา ผูกพันกับมันนะครับ อย่างเช่นเนี่ย
ครับ
แต่ละรอยเนี่ย
ครับ
<laughs> เออ
เออเหมือนมันมีเรื่องราว
ครับมี
เรื่องราว
จุดอะไรเยอะแยะมองไปแต่ละจุดเนี่ยมีประวัติหมด
ครับ อืม ครับ
อืมความผิดพลาดเขาเป็นครู
มี
อืม
เป็นครูสอนเขาว่าถ้าทำคันที่ต่อไปต้องมีคือบทเรียนมีบทเรียนแล้วนะต้องระวังอะไรบ้าง
ครับ ครับ อืม
มันมีจุดที่มันซ่อมเยอะ
อันนี้ ครับ อืมอันนี้นี่ถ้า วัดเป็นเงินแล้วเนี่ย คันละเท่าไหร่ครับ
วัดยากนะ
วัดยากใช่ไหมครับ
ยาก
อืม
ความผูกพันมากกว่า
ความผูกพันนะครับ
และเมื่อเรามีจักรยานอยู่แล้ว ท่านผู้ชมพร้อมที่จะออกปั่นกันหรือยังครับ แต่ผมขอแนะนำก่อนนะครับว่าการปั่นจักรยานไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างที่คิดนะครับ ยิ่งการปั่นในเมืองใหญ่ที่มีอันตรายอยู่รอบตัว ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ เราจะพาไปเข้าคอร์สเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเกร็ดความรู้ที่นักปั่นมือใหม่อาจจะยังไม่ทราบครับ และไขคำถามยอดฮิตว่าการปั่นจักรยานมีผลดีอะไรบ้างช่วงหน้าครับ